เธอคือเศรษฐีนีผู้มีทุกอย่างในชีวิต ทั้งเงินอำนาจและผู้ชายกว่าหนึ่งโหลที่พร้อมจะคลานเขาเข้าหาเธอ แต่ใครจะคิดว่า สามีคนที่ 14 จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล จากราชินีแห่งความรัก สู่เหยื่อที่ถูกล่าอย่างเลือดเย็น ทำไมผู้หญิงที่ฉลาดขนาดนี้ ถึงพลาดเจ็บลึกถึงกระดูก และเขาทำอะไร ถึงทำให้เธอแทบลืมหายใจในค่ำคืนนั้น มุติกระดาษหัวเหลี่ยมคุณพร้อมหรือยัง ที่จะฟังเรื่องราวสุดสะเทือนใจของหญิงผู้เชื่อมั่นในความรัก จนเกือบต้องแลกด้วยทุกสิ่งที่มี ดูให้จบแล้วคุณจะไม่มองคำว่ารักแบบเดิมอีกต่อไป หากต้องการชื่อวิดีโอคำอธิบาย timestamp และแฮชแท็กเพิ่มเติมบอกได้เลยนะครับ แน่นอนนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวลุ้นระทึกในหัวข้อ เศรษฐีนีประกาศรับสมัครสามีสลัดอดีตสามีทิ้ง 13 คนติดต่อกัน แต่ไม่นึกว่าจะถูกทรยศปอกลอก ห้องรับแขกขนาดใหญ่ของคฤหาสน์เปิดไฟสลัว โซฟาหนังแท้สีแดงเลือดหมูตั้งตระหง่านกลางห้อง กลิ่นหอมจากดอกกุหลาบในแจกันแก้วทำให้บรรยากาศดูหรูหรา แต่ภายใต้ความหรูหรานั้น มีสายตาคู่หนึ่งจ้องมองเธออยู่จากมุมมืด หญิงวัยกลางคนในชุดเดรสไหมสีทอง นั่งไขว่ห้างด้วยท่าทีมั่นใจ บนโต๊ะข้างตัวมีแฟ้มเอกสารจำนวนหนึ่ง เป็นประวัติของชายที่เธอคัดเลือกไว้ เธอคือคุณมารินี มหาเศรษฐีนีวัย 62 ปี ผู้ซึ่งผ่านการแต่งงานมาแล้ว 13 ครั้ง และเลิกราทุกครั้งด้วยเหตุผลเดียวกัน ไม่คู่ควร ทุกคนรู้ว่าเธอร่ำรวยจากธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ แต่ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังความรักแต่ละครั้งจบลงด้วยอะไร คืนนี้ เธอจะคัดเลือกสามีคนที่ 14 ผู้ชายหน้าตาดีอายุไม่เกิน 35 ปี เดินเข้ามาในห้องพร้อมรอยยิ้ม เขาชื่อกัน หนุ่มนักแสดงหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้าสู่วงการ เสียงรองเท้าหนังของเขากระทบพื้นไม้ปาเกเป็นจังหวะ ทุกก้าวที่เขาเดินเข้ามา เธอมองเขาเหมือนนักล่าจ้องเหยื่อ คุณพร้อมจะใช้ชีวิตกับฉันไหม เสียงของเธอนุ่มลึกแต่เต็มไปด้วยอำนาจ กันยิ้ม เขาตอบตกลงทันที โดยไม่แม้แต่จะอ่านเงื่อนไขในแฟ้ม คุณมารินียิ้มพอใจ พิธีแต่งงานจัดขึ้นในเวลาเพียง1 สัปดาห์ แขกผู้มีเกียรติกว่า 300 คนร่วมแสดงความยินดี แต่เพียง2 เดือนหลังจากนั้น พฤติกรรมของกันเริ่มเปลี่ยนไป เขาแอบโทรศัพท์ยาวๆตอนดึก มีผู้หญิงแปลกหน้ามายืนรอหน้าบ้าน และที่น่ากลัวที่สุด เอกสารโอนทรัพย์สินบางฉบับในตู้เซฟหายไป คุณมารินีเริ่มไม่ไว้ใจ แต่ยังคงเงียบ และวางแผนตอบโต้ คืนหนึ่ง เธอแกล้งนอนหลับ เสียงลอบเปิดตู้เซฟดังแผ่วเบาในความมืด เธอลืมตาขึ้นช้า ฮ่าฮะ สิ่งที่เห็นตรงหน้า คือสามีคนที่ 14 ของเธอ กำลังถ่ายภาพเอกสารที่เขาเพิ่งขโมยออกมา มือของเขาสั่นเล็กน้อย แต่สีหน้ากลับเต็มไปด้วยความเย็นชา หัวใจของเธอเต้นแรง เธอขยับตัวช้า ฮ่าฮะ และในเสี้ยววินาทีที่เขาหันมา แววตาของเขา ไม่ใช่แววตาของคนที่เคยรักเธอ มันคือสายตาของคนที่พร้อมจะเหยียบเธอให้จมดิน ให้ฉันเขียนต่อในตอนถัดไปไหม คุณมารินีไม่พูดอะไร เธอลุกขึ้นจากเตียงช้า ฮ่าฮะ เสียงผ้าห่มลากกับพื้นไม้ทำให้กันสะดุ้ง เขาพยายามเก็บโทรศัพท์ซ่อนไว้หลังตัว แต่สายตาของเธอไม่ละไปแม้แต่นิดเดียว เธอคิดว่าฉันจะไม่รู้ เสียงของเธอเย็นเฉียบ กันยังคงเงียบ แต่ความเงียบของเขา คือคำสารภาพ เธอเดินเข้าไปไกล แต่ละก้าวที่เธอเดิน เหมือนเสียงเข็มตกในห้องที่ไร้ชีวิต ฉันให้โอกาสเธอแล้ว ให้เธอทุกอย่างที่ผู้ชายธรรมดาไม่มีวันได้ แต่เธอเลือกหักหลัง กันเริ่มพูดเสียงตะกุกตะกัก ผมแค่จะถ่ายไว้เผื่อ ฝ่ามือของเธอยกขึ้นสูง ก่อนจะฟาดลงบนแก้มเขาอย่างแรง เสียงเพี้ยดังก้องในห้อง เขาถอยหลังไปชนตู้เซฟ เธอหยิบแฟ้มหนึ่งจากลิ้นชัก เปิดออก ข้างในคือรูปของเขา ตอนที่เข้าไปหาแม่ของเขาในโรงพยาบาล ตอนที่เขายืนอยู่หน้าธนาคารกับหญิงสาวคนหนึ่ง ตอนที่เขาโอนเงินเข้าบัญชีลับ กันหน้าซีดเผือด เขาเริ่มสั่น เธอไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีก เพราะความจริงมันพูดแทนเธอหมดแล้ว เขาทรุดตัวลงนั่งบนพื้น เธอมองเขาอย่างเยือกเย็น แล้วหันหลังเดินออกจากห้อง ปล่อยให้ประตูปิดลงช้า ฮ่าฮะ เสียงล็อกประตูดังกริก ทิ้งเขาไว้กับความเงียบ และแผนการใหม่ของเธอ ที่จะไม่ให้ใครทรยศเธอได้อีกเป็นครั้งที่15 เรื่องราวของเศรษฐีนีคนนี้ เพิ่งจะเริ่มต้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ เธอไม่ให้โอกาสใครอีกแล้ว เธอเดินลงบันไดอย่างมั่นคง แสงไฟในคฤหาสน์สว่างวาบตามจังหวะฝีเท้าของเธอ บอดี้การ์ดสองคนที่ยืนอยู่ข้างล่าง รีบตรงเข้ามารับคำสั่งโดยไม่ต้องรอให้เธอเอ่ยปาก คนของฉันตามเขาทุกฝีก้าว อย่าให้เขามีโอกาสหายใจด้วยตัวเอง เสียงคำสั่งของเธอเย็นชาแต่เด็ดขาด บอดี้การ์ดทั้งสองพยักหน้าก่อนเดินออกไปทันที เธอเดินเข้าไปในห้องทำงาน บนโต๊ะมีแฟ้มหนาเรียงเป็นตั้ง แต่ละแฟ้มมีชื่อของผู้ชาย 13 คนก่อนหน้า รวมทั้งหลักฐานทุกอย่างที่เธอเก็บไว้เองกับมือ เธอเปิดแฟ้มหนึ่งขึ้นมา จ้องภาพถ่ายของอดีตสามีคนที่ 9 เขาหัวเราะร่าในชุดสูทที่เธอซื้อให้ แต่วันนี้เขานอนอยู่ในเรือนจำ หลังจากที่เธอจับพิรุธเขาได้ทัน เธอหลับตาลง สูดลมหายใจลึก ความเงียบในห้องทำงาน ถูกแทนที่ด้วยเสียงกลไกเบา ฮ่าฮะ ตู้เซฟในมุมห้องเปิดออก ด้านในมีเอกสารบางอย่าง และปืนสั้นกระบอกเล็กวางเคียงข้างกันอย่างเรียบร้อย เธอมองมันด้วยสายตาไร้อารมณ์ ก่อนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์หนึ่งในรายการที่ตั้งไว้ ถึงเวลาแล้ว ฉันจะลงมือเอง ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา คุณแน่ใจหรือครับ เธอยิ้ม ไม่ใช่ยิ้มแบบคนมีความสุข แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่รู้ว่าไม่มีใครหลอกเธอได้อีกแล้ว ถ้าฉันไม่ลงมือครั้งนี้ ก็ไม่มีใครกลัวฉันอีกต่อไป เธอวางสายอย่างเยือกเย็น เสียงคลิกเบาๆจากปืนที่เธอปลดเซฟตี้ ดังขึ้นในห้องที่เงียบสนิท เธอหยิบปืนขึ้นมาอย่างมั่นคง ดวงตานิ่งราวกับทะเลที่ไม่มีคลื่น กลางดึกคืนนั้น รถยนต์คันหรูแล่นฝ่าความมืด ไฟหน้ารถเฉือนผ่านหมอกที่ปกคลุมถนนสายแคบ จุดหมายคือคอนโดสูงใจกลางเมือง ซึ่งชายคนล่าสุดของเธออาศัยอยู่ เขาไม่รู้ว่าใครบางคนกำลังจะมาถึง พร้อมกับคำตัดสินที่ไม่มีโอกาสแก้ตัว ภายในห้องพักหรู ชายหนุ่มกำลังยิ้มขณะดูยอดเงินในบัญชี เงินหลายล้านบาทที่เขาเพิ่งถอนจากบัญชีเธอ หลังจากแอบปลอมลายเซ็นไปอย่างแนบเนียน เสียงกริ่งหน้าประตูดังขึ้น เขาขมวดคิ้ว ไม่คาดว่าจะมีใครมาเยือนในเวลานี้ เมื่อเปิดประตู สิ่งแรกที่เห็นคือดวงตาของเธอ ไม่ใช่ดวงตาแห่งรัก แต่คือดวงตาที่ไร้ความลังเลใด ฮ่าฮะ เขาถอยหลังหนึ่งก้าว แต่ช้าไปแล้ว เธอก้าวเข้าไป ปิดประตูอย่างแผ่วเบา แล้วล็อกมันจากด้านใน เธอมาทำไม เขาถามเสียงสั่น เธอไม่ตอบ เพียงเดินวนรอบห้อง สายตากวาดมองความหรูหราที่เขาซื้อด้วยเงินของเธอ นี่คือสิ่งที่เธอต้องการใช่ไหม เธอเอ่ยเสียงเรียบ เงินชื่อเสียงและอิสรภาพ เขาถอยจนหลังชนกำแพง มือสั่นเล็กน้อย ฟังนะฉันขอโทษ เสียงปืนหนึ่งนัด ดังขึ้นในห้องหรูที่เงียบสงัด ความเงียบเข้าครอบงำอีกครั้ง ขณะที่เธอยืนอยู่ตรงนั้น ในห้องที่เคยเป็นของเธอ แต่วันนี้เธอเป็นเพียงแขกที่มาเพื่อทวงคืน เธอหันหลัง เปิดประตู เดินออกไปโดยไม่หันกลับมา ลิฟต์ปิดลงช้า ฮ่าฮะ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยบางสิ่งที่ยากจะอธิบาย ไม่ใช่ความเสียใจ ไม่ใช่ความโล่งใจ แต่คือความเข้าใจ ว่าแม้จะเป็นเศรษฐีนีผู้เลือกทุกอย่างได้ตามใจ แต่กับความรัก เธอไม่เคยมีทางเลือกเลยสักครั้งเดียว เมื่อประตูลิฟต์ค่อยๆเลื่อนลงไปยังชั้นล่างสุด เสียงกลไกภายในเงียบกริบ เหลือเพียงเสียงลมหายใจของเธอที่ยังสม่ำเสมอ กลิ่นโลหะจากปืนยังติดอยู่ในอุ้งมือ ผสมกับกลิ่นน้ำหอมแบรนด์หรูที่เธอสวมเป็นเกราะป้องกันความเจ็บปวด เมื่อถึงล็อบบี้ เธอเดินผ่านพนักงานต้อนรับที่โค้งให้ตามมารยาท ไม่มีใครสังเกต ไม่มีใครรู้ ว่าเบื้องหลังรอยยิ้มของหญิงวัยกลางคนผู้นี้ คือความว่างเปล่าที่ไม่สามารถถมได้ด้วยเงินทอง เธอขึ้นรถยนต์ที่จอดรออยู่ รถที่ซื้อด้วยเงินของเธอเอง แต่ไม่เคยรู้สึกว่าเป็นของเธอจริง ฮ่าฮะ ในกระจกมองหลัง เธอเห็นใบหน้าของตนเอง หญิงที่ครั้งหนึ่งเคยเชื่อว่าความมั่งคั่งจะซื้อทุกอย่างได้ แต่คืนนี้ เธอเพิ่งเรียนรู้ว่า สิ่งที่ซื้อไม่ได้ คือความซื่อสัตย์ และสิ่งที่เธอจ่ายไป อาจไม่ใช่แค่เงิน แต่อาจเป็นวิญญาณบางส่วนของเธอเอง เธอหลับตา ทิ้งตัวพิงเบาะอย่างอ่อนล้า พร้อมเสียงคำพูดของอดีตสามีคนที่ 13 สะท้อนกลับมาในหัว ไม่มีใครรักคุณจริงๆหรอก เพราะคุณไม่เคยเปิดโอกาสให้ใครรักคุณแบบไม่ต้องจ่ายเงิน น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงข้างแก้ม เธอหัวเราะ เบา สั้น และเจ็บ เพราะรู้ว่าเขาพูดถูกทุกคำ รถแล่นผ่านย่านหรูหราที่เธอเคยใช้ชีวิตราวกับเจ้าหญิงในปราสาท ตึกสูงระฟ้าสะท้อนแสงไฟยามค่ำ เหมือนเป็นเงาสะท้อนของอดีตที่ไม่มีวันกลับมา เธอจำได้ว่าเคยเดินบนพรมแดง เคยถูกสื่อรุมถ่ายภาพ เคยเป็นที่อิจฉาของผู้หญิงนับพัน แต่เวลานี้ เธออยู่คนเดียว โทรศัพท์ที่วางนิ่งข้างตัว ไม่มีข้อความ ไม่มีสายเข้า เงียบราวกับตัดขาดจากโลกภายนอก เสียงเพลงเบาๆดังขึ้นจากวิทยุในรถ เป็นบทเพลงรักเก่า ที่เคยเปิดในวันแต่งงานครั้งแรกของเธอ หัวใจเธอบีบแน่น ไม่ใช่เพราะคิดถึงใคร แต่เพราะไม่เหลือใครให้คิดถึงอีกต่อไป บ้านหลังใหญ่ที่เธอกลับไปถึง มืด เงียบ และเย็นชา ไม่มีเสียงทักทาย ไม่มีใครรออยู่ที่ประตู เธอเดินขึ้นชั้นบน ผ่านกรอบรูปอดีตสามีแต่ละคน ใบหน้ายิ้มเหล่านั้น ตอนนี้ดูเย้ยหยันมากกว่าความทรงจำ เมื่อถึงห้องนอน เธอถอดเครื่องเพชร วางบนโต๊ะข้างเตียง เธอนั่งลงหน้ากระจก มองตนเองอย่างนิ่งงัน เธอรู้แล้วว่าเธอพ่าย ไม่ใช่ให้กับความรัก แต่พ่ายให้กับความเชื่อที่ผิดพลาดทั้งชีวิต และแม้จะมีทองคำล้อมรอบตัว เธอก็หนาว จนถึงกระดูก เธอลุกขึ้น เดินไปที่หน้าต่าง เปิดผ้าม่านออก แสงจันทร์สาดส่องลงบนใบหน้าที่เหนื่อยล้า ลมเย็นจากสวนหลังบ้านพัดเข้ามา พาเอากลิ่นดอกไม้ที่เธอเคยชอบกลับคืนมา เธอหลับตา สูดลมหายใจเข้าลึก ฮ่าฮะ ครั้งแรกในรอบหลายปี ที่ไม่รู้สึกต้องเร่งรีบ ไม่ต้องแสดง ไม่ต้องเอาชนะใคร แค่ปล่อยให้ความเงียบโอบล้อมเธอไว้อย่างอ่อนโยน เธอเอื้อมมือไปหยิบปากกาบนโต๊ะ จดบางสิ่งลงบนกระดาษโน้ตเล็ก ฮ่าฮะ ถ้าคุณเจอสิ่งที่แท้จริง คุณจะไม่ต้องใช้เงินซื้อ เธอวางโน้ตไว้ใต้กรอบรูปหนึ่ง รูปที่มีเธอ ยิ้มกว้างในวันที่ยังไม่มีอะไรเลย ก่อนจะปิดไฟห้อง และทิ้งตัวลงบนเตียง ในค่ำคืนที่เงียบงัน แต่มากกว่าทุกคืนที่ผ่านมา คืนที่เธอได้อยู่กับความจริง และตัวตนของเธอเอง